สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดแล้วก็โอกาสโชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต แล้วโชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้เริ่มมีการแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ดีๆ เริ่มมีโอกาสในการที่จะก้าวไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมการเงินการงานและดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Justice เป็นเรื่องของการแก้ไขเรื่องของการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทเรื่องของการทำสัญญาเจรจาอะไรใหม่ๆให้ดีขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม มาก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นท่านมีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆรวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมก็จะเป็นผลในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสตาร์นะครับแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้นจากคนที่เคยมีปัญหาจากคนที่มีอุปสรรคก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับการงานของท่านก็จะมีความก้าวหน้าขึ้นบางคนได้งานใหม่บางคนเปลี่ยนแปลงงานแล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่องของรายรับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆก็เริ่มชัดเจนขึ้นว่าท่านจะได้พบกับสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเก้าเหรียญนะครับวันนี้การเงินยังเด่นเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับท่านจะสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมาด้วยความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากแล้วก็มีรายรับมีการเงินที่ดีมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนก็มีความพอใจภาคภูมิใจในแบบแผนในการดำเนินชีวิตของตัวเองอยู่คนเดียวได้สบายๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับโอกาสดีในการสื่อสารการติดต่อการประชาสัมพันธ์การทำงานที่อยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากก็จะส่งผลให้โดดเด่นมั่นคงขึ้นโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับเด่นเป็นพิเศษด้วยมีโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่น้อยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงคนมีการที่จะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อผิดพลาดแก้ไขสัญญงสัญญาต่างๆที่ไม่ดีไกลเกลี่ยกรณีพิพาทไกลเกลี่ยความไม่ถูกใจความขัดแย้งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงได้ดีขึ้นรวมทั้งทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่มีผลนิติกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งยุ่งยากสิ่งที่ไม่ดีไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการงานก็จะดี ใครที่รอคอยงานอยู่มีโอกาสได้งานทำและก็การเงินก็จะเริ่มดีมาด้วยสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้เด่นในการสร้างงานสร้างอาชีพและมีรายได้มั่นคงขึ้นมีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากเป็นพิเศษด้วยนะครับชีวิตจะดีขึ้นและมีโอกาสทางด้านของโชคลาภสิ่งใหม่ๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้การงานดีขึ้นเริ่มต้นทำงานใหม่ได้หรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจเกี่ยวกับการงานนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวัง บางคนที่อาจจะทำให้ท่านเกิดความเสียหายได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินไม้เท้านะครับวันนี้การงานก็โดดเด่นขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานและอาจจะมีการเดินทางด้วยเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับเรื่องของการเริ่มต้นที่ดียังมีนะครับการเริ่มต้นได้งานสร้างงานสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวก็เริ่มได้ดีขึ้นในวันนี้นะครับรวมทั้งโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินมีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาใครที่รอเงินอยู่ก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยเช่นเดียวกันโอกาสทางความรักก็จะเริ่มเปิดกว้างขึ้นมานะครับความรักเริ่มต้นได้สำหรับคนที่อยากจะมีความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเจ็ดดาบนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านเกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในบรรดางานเงินต้องระวังนะครับจะทำสัญญาอะไรทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องตรวจสอบดีๆด้วยรวมทั้งรอบๆตัวอาจจะมีใครบางคนคิดไม่ดีกับท่านต้องระมัดระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นสองถ้วยนะครับโอกาสดีมีความเข้าใจมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับความรักด้วยโชคลาภจะมาพร้อมกับคำว่าความรักนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงมีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นได้งานสร้างงานสร้างอาชีพมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีรายรับมีรายได้เกิดขึ้นมามีความรักด้วยสำหรับคนที่ต้องการและรอคอยความรักนะครับและมีโอกาสที่ดีในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานด้วยมีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทรัพย์สินรายได้ก็เริ่มดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์ต้องระวังคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาสร้างความเสียหายเกิดความขัดแย้งผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ได้ง่ายต้องระวังนะครับวันนี้โชคลาภดีขึ้นจะมาพร้อมกับคำว่าความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขปัญหาและรอคอยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชาดาบนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอาจจะมีเรื่องวุ่นๆมีเรื่องต้องสะสางมีงานเร่งด่วนต้องตัดสินใจนะครับซึ่งพี่น้องชาววันอังคารต้องมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับอะไรที่ รีบทำเกินไปก็อาจจะมีผลกระทบเกิดความเสียหายได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองเป็นราชาถ้วยนะครับในบรรยากาศรอบๆตัวอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเหมือนกับว่าบางทีท่านอาจจะอยู่คนเดียวแก้ไขปัญหาคนเดียวเกิดความอึดอัดเกิดความเหนื่อยหน่ายท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจอยู่ด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ค่อยสู้ค่อยเดินหน้าต่อไปหาแรงจูงใจสร้างพลังใจให้กับตัวเองให้ได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือ เหรียญนะครับยังมีด้านที่ดีลูกหลานบริวารนะครับจะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นมีความอบอุ่นมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความน่าสนใจได้นะครับหรือไม่ก็เน้นไปที่ความบันเทิงการพบปะกับผู้คนจำนวนมากมีรายได้เพิ่มขึ้นมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับโชคลาภโอกาสการงานดีการเงินดีความรักอย่างต้องรอนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงคนอาจจะมีปัญหาความรู้สึกสับสนว้าเหวแล้วก็หมดแรงใจในการที่จะทำในการที่จะสู้กับอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะครับต้องหนักแน่นการตัดสินใจเท่าไหร่ทั้งปวงค่อยเป็นค่อยไปนะครับรอคอยโอกาสลูกหลานบริวารยังมีส่วนที่ดีในการที่จะร่วมกันทำกิจกรรมพบปะกับผู้คนมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมามีรายได้มีความ พอใจกับสิ่งนี้อยู่นะครับส่วนเรื่องประเด็นความรักยังต้องรอนะครับส่วน โชคลาภวันนี้ดีมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้การติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามนะครับต้องระวังแม้ว่าจะทำอย่างรวดเร็วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ง่ายนะครับส่วนการรอคอยบางทีก็อาจจะเหมือนกับว่าเราไม่ได้อะไรตามที่เราตั้งใจเท่าไหร่นักนะครับโอกาสดีโชคลาภมีครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยคือประเด็นของปัญหาความไม่พอใจความเครียดที่เกิดขึ้นจากการรอคอยคาดหวังกับความรักในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เหมือนที่เราต้องการเท่าไหร่นักนะครับก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบว่านู่นดีกว่าอันนี้ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ก็จะมีความทุกข์ได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองดาบเป็นโลกของการติดต่อสื่อสารผ่านออนไลน์ที่รวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานการค้าขายการติดต่อกับลูกค้า แต่ว่าการตัดสินใจต่างๆเหล่านี้ต้องรอบคอบหนักแน่นมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่า อะไรที่ตัดสินใจรวดเร็วอะไรที่ไม่ระมัดระวังมักจะทำให้เกิดความเสียหายด้วยรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็ยังมีบรรยากาศที่ดีนะครับคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาลูกน้องพนักงานลูกหลานร่วมกันทำกิจกรรมดีๆนะครับวันนี้จะมีการพบปะคนจำนวนมากด้วยมีความบันเทิงเข้ามาเป็นหมู่คณะคนร่วมงานกันจำนวนมากด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภโอกาสและแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นดวงจักรพรรดิดีๆนะครับเส้นทางดวงของโชคลาภเด่นมากพี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคใหญ่มีโอกาสได้รับความสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองและก็มีเงินเข้ามาไม่น้อยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโรคของการติดต่อสื่อสารสร้างงานสร้างอาชีพผ่านสื่อออนไลน์ค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับได้งานประสบผลสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ถ้าเผื่อว่าท่านทำด้วย ไม่ระมัดระวังนะครับอาจจะมีความขัดแย้งและความเสียหายตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้การรอคอยเกี่ยวกับความรักอาจจะมีข้อผิดพลาดไม่เหมือนกับที่ตั้งใจไว้นะครับก็ต้องดูดีๆนะครับบางทีท่านอาจจะเกิดความรู้สึกไม่ดีมีทุกข์หรือไม่ก็เกิดข้อเปรียบเทียบทำให้ รู้สึกไม่ดีได้นะครับลูกหลานบริวารพนักงานลูกน้องยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมใหม่ๆเข้ามามีความสุขมีความเพลิดเพลินได้ส่วนโชคลาภวันนี้เด็ดนะครับมีโอกาสดีที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้จะสามารถผ่านอุปสรรค แล้วก็มีความสมหวังในสิ่งที่ดีมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสามถ้วยนะครับชีวิตดีขึ้นวันนี้กิจกรรมต่างๆก็ประสบผลสำเร็จการงานรื่นไหลมั่นคงขึ้นทั้งงานเก่างานใหม่และมีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากรายรับการเงินดีขึ้นความรักเข้าใจซึ่งกันและกันมีกิจกรรมที่จะมีคนเข้ามาร่วมงานจำนวนไม่น้อยด้วยนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจมีปัญหาต้องขบคิดต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเป็นพิเศษด้วยนะครับต้องหนักแน่นมีสตินะครับไม่ประมาทแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของการงานที่เด่นขึ้นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะได้รับโอกาสนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Temperance นะครับชีวิตดีขึ้นโชคลาภเริ่มเริ่มหมุนเข้ามานะครับโอกาสใหม่ชีวิตใหม่ดีขึ้นมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับทรัพย์นะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงคนมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยทั้งการงานการเงินความรักนะครับแม้ว่าท่านมีเรื่องเร่งด่วนต้องตัดสินใจต้องแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ในช่วงเวลาที่ท่านสามารถจัดการได้นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จและวันนี้โชคลาภดีชีวิตดีขึ้นสิ่งใหม่ๆไหลเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีความสดใสมีโอกาสใหม่บรรยากาศใหม่แม้ว่าท่านจะมีความเครียดมีความกังวลกับสถานการณ์รอบๆตัวแต่ว่าท่านจะได้พบกับความมั่นคงดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เก้าไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์คืองานเข้ามาตลอด สิ่งสำคัญคือการจัดสรรจัดการบริหารการงานต่างๆให้สำเร็จนะครับอาจจะเป็นภาระที่หนักเกินไปในวันนี้ก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งการดูแลสุขภาพด้วยก็ต้องระวังนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น The World นะครับ The World คือบรรยากาศดีขึ้นท่านจะผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคพบกับโอกาสใหม่ๆมีความมั่นคงขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภด้วยนะครับชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นเก้าดาบนะครับนี่เป็นเรื่องของความเครียดความกังวลจากเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวอาจจะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานของท่านกระทบต่อการดำเนินชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งมีปัญหาสุขภาพต้องดูแลนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นหนึ่งเหรียญโอกาสดีโชคลาภมีการเงินดีขึ้นมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สรุปดวงชาววันศุกร์ครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสใหม่ๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาได้แล้วก็พบกับความสดใสผ่านมรสุมได้ชีวิตการงานการเงินความรักดีขึ้นอย่างมากทีเดียวนะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจอเหตุการณ์ชวนให้กังวลชวนให้เครียดกับเหตุการณ์รอบๆตัวก็ยังมีโอกาสที่จะผ่านพ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ต้องระวังดูแลเกี่ยวกับสุขภาพนะครับวันนี้โชคลาภดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์วันนี้รับทรัพย์ก้อนโตมีเงินใช้แบบสบายๆนะครับโชคลาภมาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะมีปัญหาด้านความคิดนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามเหรียญนะครับ เรื่องงานวันนี้ก็มีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาตลอดนะครับใครที่รอคอยงานอยู่ก็จะได้งานทำการเงินดีขึ้นมีโอกาสที่จะเงินเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ชาววันเสาร์ยังมี เซนส์พิเศษพิเศษด้วยว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้การเงินนะครับเขาเรียกว่ามีดวงทางด้านนี้มีวาสนาทางด้านนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภเข้ามาพลิกชีวิตได้นะครับท่านมีแนวโน้มที่จะได้งานใหม่ใหญ่ขึ้นสำคัญขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษและมีค่าตอบแทนมีการเงินที่ดีมากด้วย และนอกจากนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงรายได้การเงินโชคลาภจำนวนใหญ่ๆด้วยนะครับท่านมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดเหรียญนี่เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงด้วยเพราะว่าท่านอาจจะตกอยู่ในภวังค์ความคิดสับสนวุ่นวายกับเรื่องบางเรื่องนะครับหาทางออกไม่เจอเป็นคนคิดเยอะด้วยก็อาจจะมีปัญหาในในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นสิบเหรียญวันนี้โอกาสดีเยี่ยมโอกาสของการงานก็จะได้งานทำการเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงการค้าการขายดีตลอดนะครับและก็โอกาสของการเงินวันนี้ก็รับทรัพย์จำนวนมากด้วยมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยมีเงินก้อนโตๆเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยแล้วความรักก็ยังดีด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานได้งานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญแบบพลิกโอกาสทองได้เลยนะครับวันนี้การเงินรับทรัพย์มาตลอดไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการติดต่อกับลูกค้าการทำงานใดๆก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของผลลัพธ์กำไรเงินหมุนเข้ามาตลอดรวมทั้งเรื่องของความรักเข้าใจซึ่งกันและกันทุกอย่างดำเนินไปสู่ทิศทางที่ดีเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาคือความรู้สึกส่วนตัวสับสนความคิดในบางเรื่องบางอย่างที่อาจจะกินแรงของท่านกินพลังของท่านไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนโอกาสวันนี้ดีมากท่านจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่รับเงินจำนวนมากพลิกชีวิตได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านอุปสรรคพบกับความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ